นะครับ ยังไม่ต้องทำเดี๋ยวผมเขียนจั่วให้ได้ ผมเขียนจั่วให้ดูก่อน สมมุติบ้านนี้เราอยากเป็นจั่วง่าย ๆ เลยครับ เราจะเอาเครื่องมือมาตีแนวก่อน ดูนะ ตีแนวปั๊บ เพื่อให้เห็นมุมจั่วนะครับ มุมจั่วที่เราอยากได้ผมอยากได้ 30 องศา ผมตีแนวฝั่งนี้อีกครับ ผมอยากได้ ฝั่งนี้ก็กี่องศาละอ๋อตรงนี้ก่อนนะครับ ตีแนวประมาณนี้นะครับ เครื่องมือเขาเรียกนี้เครื่องมือตีแนวมุมนะครับ ผมก็เขียนเส้นดื้อๆเลยครับ นี่จากนี้เลย ยาวออกไปนะครับ จากนี้ยาวออกไปนะครับ แต่ยาวไปเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวผมทำสันหลังคาไอ้ทำชายคาออกไปสัก 100ไอ้สัก1,000นะครับ1 เมตรนะ1 เมตรน้อยไปผมทำสัก1.50 เมตร ชายคาก็จะไม่ยาวเยอะนะ เพราะว่ามันยาวเยอะแล้วมันต้องมีอะไรมารองรับนะครับ1,500แล้วกันนี่จั่วนะ1,500แล้วก็ผมตัดเส้นตรงนี้ออกไปก่อนนะครับ ไม่ต้องสนใจก่อนผมดีดเป็นความหนาหลังคาก็คือออฟเซ็ตตรงนี้นะครับ ไปสักดีดนี่คือเขาแตะสองจุดนะครับ ถ้าไม่แตะคลิกอย่างนี้ ไอการดีดระยะสักเส้นเดียวอย่างนี้มันไม่ทำงานนะครับ เราต้องแตะมันคู่กันไป1 2แล้วก็ดีดระยะขึ้นจับเป็นความหนาจั่วนะครับ ความหนาจั่วผมเอาสัก150แล้วกันนะครับ ก็มาเขียนเส้นตรงนี้ตัดกันเพื่อปิดเป็นหน้าแปลนนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็ปิดนะครับ ปิดให้เกิดผิวนะครับ เดี๋ยวมันจะเกิดผิวแล้วครับ นี่คือลักษณะการเขียนจั่วนะครับ ง่ายๆนะ แต่เดี๋ยวที่สอนเรื่องปั้นหยาเนี่ยมันจะเขียนยากมากครับ คือเขียนยากก่อนนี้คือจั่วเราพอเราเสร็จนี่อย่าลืมเข้ากรุ๊ปทุกอย่างต้อง make group ครับเราก็ดึงไปเลยหลังบ้านยาวไปสักเท่าไหร่ดี สมมุติยาวไปสัก2 เมตร ยาว2 เมตรนะไม่ใช่ ไอตัวบ้านนี่9,000ผมยาวสัก11,000 11,000นั้นสรุปว่าออกไปข้างละเมตรเอง เดี๋ยวนะ ตัวบ้านเข้าตัวบ้าน7,000ตัวบ้าน3,500 3,500 7,000ออกไปข้างละเมตรครึ่ง ออกไปข้างละเมตรครึ่งก็3 เมตร3 เมตรก็10,000พอดีผมยาวออกไป10,000นะครับ พอ10,000ปั๊บผมดู top view top view เนี่ยมันไม่ครอบตัวบ้านอย่างเงี้ย ตัวบ้านเห็นไหมครับ ผมต้องเลื่อนมาทางนี้อีก1,500นะครับ นี่คือจั่วครับ จะจบแล้วเห็นไหมครับ จั่วเนี่ยไม่ยาก จั่วแค่นี้เองครับ แต่ปั้นหยามันไม่ใช่ดิมันเอียงสี่ด้านนี่คือจั่วนะ วิธีเขียนจั่วคือปั้นหน้าตัดนี้ให้ได้ก่อนนี่ก็เรียก section area นะ หน้าตัดขอบหลังคา ยังไงทุกอย่างทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเราต้องหาหน้าตัดการเขียน3มิติให้ได้ว่าเราจะเขียนหน้าตัดด้านไหนแล้วยืดไปฝั่งไหนแล้วได้จบงาน นั่นคือการวิเคราะห์3มิตินะครับ